สบายดี เอฟ ซี บาสตีทุกคนสวัสดีจ้า โอเคทุกคนตอนนี้บาสตีก็ มานั่งเล่นอยู่ที่หน้าห้างสามย่านมิตรทาวน์ทุกคนนี่เลยเบิ่งบรรยากาศรอบๆกัน นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้บาสตีจะมาเว้าเรื่องอ่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนาะในประเทศไทยนะทุกคน นั่นก็คือมีนักมือไวหรือว่านักมายากลนะที่มาก่อความวุ่นวายในประเทศไทยนะ หรือว่าอ่ามิจฉาชีพที่ว่าเขามาล้วงกระเป๋า อ่าในประเทศไทยนะทุกคนนั่นก็คือเพื่อนบ้านของไทยเองนี่แหละเนาะ นั่นก็คือเหตุการณ์ที่แบบว่าคนเวียดนามมาแบบว่า ซกกระเป๋ารีดกระเป๋า หรือว่า ซุมมือไวประมาณประมาณนั้นนะอาชญากรรมว่าซั่นซะ เนาะทุกคน นั่นแหละต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบาสตีก็เลยคิดว่าโอ้ เป็นสิ่งที่ ต้องใช้คำว่ากล้ามากเลยนะที่มาแบบว่าก่อเหตุการณ์ในประเทศไทยนะ เพราะว่าประเทศไทยนี่ สิมาก่อเหตุการณ์อิหยังในประเทศไทยนี่คือแบบบ่มีบ่อยากรอดนะแต่ละรายนี่ นะคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ก็เป็นชาวเวียดนามเนาะทุกคนที่มา อ่าล้วงกระเป๋าของนักท่องเที่ยวหรือว่ามาฉวยโอกาส อ่าในแบบช่วงนักท่องเที่ยวที่แบบชุลมุนจังซี่นะทุกคนแล้วก็อาศัยจังหวะนั้นก็ก่อเหตุการณ์แบบโจรกรรม นะประมาณนั้นนะทุกคน ก็บ่ว่าสิเป็นในสถานที่ต่างๆนี่บ่ว่าสิเป็นสถานที่ท่องเที่ยว หลักๆเลยก็คือวัดพระแก้วเนาะในจุดที่คนหลายๆนะทุกคนแล้วก็บ่ว่าสิเป็นสวนจตุจักรบ่หรือว่าสิเป็นตลาดจอดแฟร์หรือว่าอิหยังก็ ที่แบบอิหยังก็สร้างหน้าที่ในสถานที่ที่คนแออัดหรือคนหลายๆนะโดยเฉพาะแบบเดี๋ยวสงกรานต์จักหน่อยเนาะก็ต้องมีการระวังตัวให้มากขึ้นนะทุกคนในการที่แบบว่า จะไปหันมานี่มาเที่ยวก็ให้สะพายกระเป๋าไว้ด้านหน้าเนาะ โอเคเดี๋ยวบอสตีจะมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ อ่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะคือหนึ่งเลย อ่าบอสตีคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้อะ บ่ค่อยมีดอกคนไทยอะนะอาจจะมีแต่ก็มีน้อยนะทุกคนแต่ ตามหลักๆแล้วนี่ถ้ามาก่อเหตุการณ์แบบนี้ในกรุงเทพมหานครนี่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะเป็นชาวต่างชาตินะทุกคน ที่เป็นแก๊งจากต่างประเทศอื่นนะ ผู้เสียหายเนี่ยก็เป็นคนชาวมาเลเซียนะทุกคนชาวมาเลนะตามที่ได้เบิ่งตามข่าวนะทุกคน นั่นแหละ กะล่าสุด กะเป็นชาวเวียดนามเนาะที่เป็นคนก่อเหตุ กะตำรวจก็ไปรวบโต นะ ไปรวบโตอยู่ที่ร้านชาบูหรือร้านหมูกระทะหยังประมาณนี้แหละเรียบร้อยเนาะ นี่เหตุเกิดกับเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมานี่แหละแต่ว่าตำรวจไทยคือว่าแหละเก่งอยู่แล้วเนาะ คือ แน่นอนแหละอาจจะแบบว่ามีการแบบว่าฝึกฝนวิยะวิชายุทธมาเรียบร้อยนะสำหรับชาวเวียดนามเพื่อมาโจรกรรมครั้งแน่แต่มันลืมไปว่ามันลืมฝึกหายโตมาเนาะเพราะว่าประเทศไทยมีกล้องวงจรหลายเนาะ เออเพราะฉะนั้นก็เรียบร้อยเนาะ ต้องยอมรับเลยว่า ประเทศไทยนี่เก่งอีหลีในเรื่องนี้นะ นะเฮ็ดหยังก็บ่รอดโลดนะพอแต่แบบว่าเห็นแบบ รูปร่างหน้าตาจังซี่นะติดตามเนี่ยบ่สตินั่งอยู่นี่ก็มีแต่กล้องวงจรเต็มไปเบิดเลยทุกคนสิเฮ็ดอิหยังก็ ต้องระวังเนาะ โดยเฉพาะอยู่ในอ่าบริเวณที่มีนักท่องเที่ยวหลายๆนี่เพิ่นให้เพิ่มความระมัดระวังเพิ่มขึ้นอีกนะเพราะฉะนั้นแล้วการที่มาก่อเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นคือคิดโง่ที่สุดเลยนะคือแบบบ่มี อ่าบ่มีแนวสิเฮ็ดแฮงนะคิดว่าอยากมาลองของประเทศไทย คือ อ่ามันก็มองได้หลายแง่หลายมุมนะทุกคนเพราะว่าประเทศไทยก็ได้รับความนิยมชมชอบจากนักท่องเที่ยวหลายๆประเทศหรือว่าทั่วโลกเลยเนาะซึ่งคู่แข่งก็ อืมชื่อว่าจั่งใดอะเวียดนามมันก็เลยแบบอาจจะอิจฉาไทยในการท่องเที่ยวแล้วก็มาเฮ็ดให้การท่องเที่ยวท่องเที่ยวไทยแบบว่า เสียหายเนาะทุกคนนอกจากแบบเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็แบบไผก็คิดย้านว่ามาล้วงกระเป๋าอิหยังจังซี่นะ แต่เผอิญตำรวจไทยหรือว่าประเทศไทยแบบเขาเจ้าเตรียมรับมือไว้ได้ดีมากๆเลยนะ นั่นแหละเตรียมรับมือได้ดีมากๆเลยคือแก๊งเนี่ยบ่ธรรมดาเลยทุกคนแบบว่าพกเครื่องแบบว่ารูดบัตรเครดิตมาพร้อมนะถ้าล้วงกระเป๋าไปได้บัตรเครดิตก็รูดบัตรเครดิตได้เลยอิหยังประมาณนี้ถ้าเป็นเงินสดก็ได้เป็นเงินสดนะมาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเลยอะมาแบบว่า เรื่องนี้โดยเฉพาะนะสิบอกให้นะไอ้ซุมที่มาโจรกรรมนี่ประเทศไทยนี่ ถ้าสิเข้ามาเฮ็ดแบบนี้ฮะบ่รอดทุกรายแทบจะบ่รอดนะโดยเฉพาะที่แบบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยหลายๆอย่างเนี่ย โดยเฉพาะการปล้นร้านทองนี่แฮ่งนำจับง่ายเลยแหละเนาะตำรวจไทยตามจับเรียบร้อย แล้วก็กับเหตุการณ์ที่แบบว่า ปล้นชิงทรัพย์นู่นนี่นั่นอิหยังหลายๆอย่างในกรุงเทพมหานครนี่ เรียบร้อยเลยนะตำรวจไทยนำจับได้กับเหตุการณ์ที่แบบว่า เกิดเหตุระเบิดอยู่ที่แยกราชประสงค์เนาะก็เป็นชาวต่างชาติเนาะที่มาก่อความวุ่นวายในปีนั้นนะ หลังจากหันมาก็ตำรวจไทยก็ไปจับได้อีกนะทุกคนโอ้ เพราะฉะนั้นแล้ว คิดผิดนะที่มา อ่าก่อเหตุการณ์อยู่ในประเทศไทยคิดผิดมากๆเลย นะทุกคน จั่งใดก็ตามแต่นะพวกเราก็ บ่ว่าสิเป็นคนไทยคนลาวหรือว่าไผก็ก็ช่างเนาะที่จะ ไปเที่ยวในสถานที่หลายๆก็ต้องระวังตัวเอาไว้เนาะแน่นอนแหละมันก็บ่มีไผอยากให้มันเกิดดอกเนาะทุกคนแต่ว่าในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วบางเทื่อในกรณีที่แบบว่ามันเสียหายหนักกว่าหั้นเนาะเราอาจจะเอาคืนมาบ่ได้ก็ ก็ตามเนาะเราก็ต้องระวังตัวเราเองก่อนโดยพื้นฐานหั้นนะ คือแล้วก็อีกอย่างเนาะเหตุการณ์ที่แบบว่าปล้นร้านทองอยู่ประเทศลาวข้ามมาไทยปุ๊บมื้อเดียวมื้อที่สองคนไทยตำรวจไทยจับได้เนาะโอ้สุดยอด บ่ได้มาบ่ได้มาอวยบ่ได้มานั่นกันอีหลีเนาะเราเบิ่งตามความเป็นจริงแล้วก็ตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือกันแหละทุกคนที่ชาวเวียดนามเพิ่นมาล้วงกระเป๋านี่โอ้ส่วนใหญ่แล้วอะมีแต่คนต่างชาติทั้งนั้นที่มาก่อเหตุการณ์แบบนี้อะนะ มาสร้างความวุ่นวายในประเทศไทยนะ ประเทศไทยนี่บอกตรงๆเลยว่าถ้าสิเป็นคนไทยแท้ๆนี่เขาบ่เฮ็ดดอกเขาเพราะว่าเขารู้ถึงเฮ็ดไปก็บ่รอดอยู่ดีเนาะขนาดปล้นร้านทองก็ยังบ่รอดนะนับประสาหยังประมาณนี้ นะขนาดว่า อ่าสิว่าจั่งใดล่ะ นักท่องเที่ยวที่แบบว่า อ่าไปเตะ หมอไทยก็ยังบ่รอดอะนะตำรวจจัดการเบิดเรียบร้อยเบิดนะ โดยเฉพาะในย่านที่แบบว่าเป็นย่านถ้าในกรุงเทพคือแนวนี้แฮ่งละ แบบ กล้องวงจรทั่วทีปทั่วแดนเลยอะ อืมอย่าเฮ็ดนะฝากเตือนคือกันเนาะสำหรับคนลาวเราเองที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยก็อย่าคิดสิเฮ็ดในเรื่องแบบนี้เด็ดขาดนะเพราะว่าจั่งใดเจ้าก็บ่รอดเปรียบเสมือนเจ้ากำลังเอามีดจ่อคอสิแทงคอตัวเองตายอยู่นะบ่ต้องบ่ต้องเลยอย่าคิดแล้วก็อย่าพยายามที่คิดจะขโมยแม้แต่เล็กน้อยเลยอะอย่านะการที่เราเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านเมืองเพิ่นเราก็ต้อง อ่าหลักๆแหละกฎหมายบ้านเมืองเพิ่นเป็นสิ่งที่สำคัญสองมาก็คือ อ่า กฎระเบียบการอยู่ร่วมของสังคมเนาะว่าสังคมเพิ่นใช้ชีวิตกันแบบใดการอยู่ร่วมสังคมของเพิ่น อ่า สิว่าจั่งใดออกสู่สาธารณะนี่ต้องเฮ็ดตัวแบบใดทำตัวแบบใดมีมารยาทบ่หรือจั่งใดซี้นะจริงๆเราต้องควรศึกษาแล้วก็เราต้องควรรู้ไว้เนาะโดยเฉพาะเรื่องที่มาก่อเหตุโจรกรรมมาหยังซี้อย่าเลยนะ คนเวียดนามคนเนี้ยคิดผิดเลยแหละ ที่มาแบบว่า เอ่อบ่รู้ว่าคิดได้จั่งใดนะที่มา ก่อเหตุในประเทศไทยนะทั้งๆที่เท่ากับเขามาแบบว่าขังตัวเองทั้งนั้นนะ ส่ำเขามาตายอะเอาจั่งซี้ซะทุกคน นะนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่บ่าวสตีอยากออกมาเว้าเนาะเกี่ยวกับการอันนี้บางคน อ่าก็อาจจะตีข่าวไปมั่วๆว่าโดยเฉพาะแบบว่าทางคนทางลาวเราเนาะว่าเออเนี่ยล่ะประเทศไทยมัน เป็นจั่งซี้จั่งซั้นวุ่นวายมีโจรโจรกรรมนู่นนี่นั่นเนาะโอ๊ยตายแล้วก็ ก็บ่อยากเว้าถึงอิหยังหลายนะทุกคนเนาะ อ่า ก็บอกฝากไว้ส่ำนี้นะสำหรับประเทศใดเนาะที่ อ่าสิเข้ามาทำบ่ดีบ่ร้ายต่อประเทศไทยบอกไว้ก่อนนะถึงตำรวจสิจับบ่ได้ก็เป็นภัยต่อตัวเองนะประเทศเนี่ยบอกเลย นะมนต์ขลังบ่ให้เว้าได้ศักดิ์สิทธิ์นะทุกคนต้องบอกกันเลย อ่าโอเคทุกคนสำหรับที่นี้วัฒนก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ อย่าคิดสิมานะล้วงคองูเห่านะทุกคนเพราะว่าการที่ เข้ามา ก่อเหตุในประเทศไทยเปรียบเสมือนการฆ่าตัวตายเลยแหละทุกคนเอาละทุกทุกคนไปละบ๊ายบาย